หัวข้อที่เจ็ดนะคะ ทำใบสั่งซื้อสินค้าที่ได้รับอนุมัติจัดซื้อ มาที่ระบบซื้อนะคะ แล้วก็ไปที่สั่งซื้อสินค้า แล้วก็กดบวกเพิ่มนะคะ เพราะว่าในที่นี้เรายังไม่ไม่มี เราจะเปลี่ยนวันที่เอกสารนะคะ เป็นวันที่แปด แล้วก็จะทำการค้นหาเอกสารนะคะ แล้วก็กดเลยค่ะ ตรวจสอบความถูกต้องนะคะ เสร็จแล้วก็กดบันทึกค่ะ แล้วก็กดพิมพ์ค่ะ ในที่นี้นะคะ เนื่องจากใช้ iPad จะสั่งพิมพ์ไม่ได้ เราจะกดเป็นบันทึกไฟล์แทนนะคะ แล้วก็ค่อยปริ้นออกส่งไปให้ลูกค้าค่ะ